ฮัลโหล baby ของขวัญมากมายเลยนะคะ มาดูกันเลยได้อะไรมาบ้างจากอาร์ติสและก็แม่หนิงนะคะ baby รอ คนสวย สาวน้อยจากเบลารุสนะคะ ของขวัญจากอาร์ติสคือชุดที่ติดน้องมาค่ะ แล้วก็ผ้าห่อตัวทางด้านมุม ขวานี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ของแม่หนิงค่ะ มากมายค่ะชุดแพมเพิร์สนะ แล้วก็เซ็ตคาดผม แล้วก็ถุงเท้าค่ะ แล้วก็มีหวี นะ แล้วก็เป็นแปรงปัดขนตาค่ะ เซตนี้ใส่กล่องมาเป็น body ผ้าลูกไม้ และก็เป็นหมวก เซตหมวกถุงมือถุงเท้า กล่องใส่สายคล้องจุกดูดและน้ำหอมกลิ่นแป้งเด็กค่ะ นี่เลยหมอนน้อยอริน กระเป๋าใส่ของน้องและก็ไม้แขวนค่ะ นี่แล้วก็การ์ดใส่ใบ cer ของน้องนะคะ น้องรอ 20 นิ้วจากเบลารุสนะคะ มาในเดือน September 2022 นะจ๊ะ อันนี้คือ ใบ cer ของน้องนะคะ น้องเป็นคนที่ 262 มี 777 นาง นี่เลยค่ะ ใบ cer ของน้อง แล้วแม่หนิงจะใส่ในการ์ดนี้ไว้นะคะ แล้วก็จะใส่ในซองนี้ เรียบร้อยค่ะ เตรียมไปหาคุณแม่ เรามาดูฝั่งนี้กันแพมเพิร์สแม่หนิงเพิ่มให้4เป็น2แบบนะคะ เป็นแบบสวมกางเกงแล้วก็เป็นแบบเทป และก็นี่เลยค่ะ คริสต์มาสแม่หนิงให้ไปนะคะ Merry Christmas ใกล้แล้ว และก็กรอบรูปน้องค่ะมากมายค่ะ ใหญ่มาก แม่หนิงตั้งใจทำให้เลยนะคะ ลูกสาวคุณมัมอัน และก็กระเป๋ากันน้ำใส่น้องไปจ้ะ นี่ของขวัญจากอาร์ติสค่ะ 2ห่อนี้ที่มีโบ และก็ตุ๊กตาหมาจิ้งจอกทำมือ และก็ช็อกโกแลตจากเบลารุส อย่าลืม นี่เลยตุ๊กตาน้อย เจ้าหมีภูแม่หนิงให้ไปนะคะ นี่น่ารักไหม เตรียมตัวไปเป็นห่อแหนมหาคุณแม่นะ แล้วไปดูรายละเอียดของน้องกันจ้ะ ว้าว น่ารักจังเลย มาดูใกล้ๆกันค่ะ ผิวขาวขาวอมชมพู คิ้ว paint ขนตาจิ้มโมแฮร์ ผมก็จิ้มโมแฮร์นะคะ น่ารัก ขนาด 20 นิ้ว แขนขาเต็ม นี่เลย เดี๋ยวแม่หนิงขออนุญาตถอดหมวกน้องนะคะ ถอดหมวกแล้วค่ะ น่ารักมากเลย ผมจิ้มสองสีแซมกันนะคะ ทางด้านหน้าเป็นสีทองทอง แล้วก็มี เป็นผมสีน้ำตาล นะจิ้มทั่วหัวเลยค่ะ เป็นจิ้มเรียงเส้นนะคะ นี่เดี๋ยวแม่หนิงให้ดูใกล้ๆ คิ้ว paint ขนตาจิ้ม รายละเอียดน้องมีจ้ำเลือด แล้วก็ผิวน้องจะสักๆนะคะ เป็นการเคลือบของอาร์ติส นี่ ปากน้องจะเปิด น้องมีจุกดูดนะคะ ก็อยู่ในห่อของขวัญของคุณมัมอัน แม่หนิงไม่ได้แกะค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่เขาแกะเอง นี่ แล้วก็ มือน้อยๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่หนิงขออนุญาตถอดชุดน้องออกมาทางด้านหน้าให้ดูนะคะ ถอดชุดแล้ว นี่ เตรียมตัวอาบน้ำค่ะลูก body ผ้านะคะ แขนขาเต็ม ใส่แพมเพิร์สด้วย ขาจะขดๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุนได้นะคะ เราสามารถดัดขาน้องได้ค่ะ แบบนี้ นอนแบบนี้ นอนแบบนี้ นะห่อไว้ หรือว่าก็หดแบบนี้ นะคะ เด็กก็เหมือนจะขดอยู่ในท้องแบบนี้ ขดขดขดนี่ แล้วก็ห่อตัวน่ารักดีนะ อันนี้แม่หนิงให้ body ผ้าลูกไม้ไปนะคะ เราสามารถที่จะใส่เป็น body ลูกไม้ เวลาใส่คอลึกๆ มันก็จะเห็นเป็นลูกไม้ แขนน้องจะเป็นแค่นี้ค่ะ เขาจะ ยืดไม่ได้ ก็คือทรงไหนทรงนั้นนะคะ เป็นไวนิล นี่กำมือข้างหนึ่งแบมือข้างหนึ่ง จะเป็นแบบนี้ นี่ถ่ายรูปแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เงี้ยค่ะ น่ารักจังเลยลูก จุ๋มจิ๋มมาก แม่หนิงถ่ายใกล้ๆให้ดูนะ มีตุ่มสิว มีผดเนาะ น่ารัก อาร์ติสนี้เขาจะทำคิ้วค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนคิ้วขนขนเยอะๆ ใหญ่ๆ อะไรเงี้ย น่ารักนะ เราสามารถสั่งทำซ้ำได้นะคะ น้องยังพอมีคิดอยู่ 777 น่ารักจังเลย เตรียมตัวไปเป็นห่อแหนมหาคุณแม่ได้เลยค่ะ น่ารักมาก bye bye นะ สาวน้อย แม่หนิงเอาหนูไปห่อแล้วนะคะ bye bye จุ๊บๆค่ะ
เป็นหนึ่งวันที่ไม่มีผู้คน ไม่ต้องร้อนรนผู้คนมากมาย วันช่างดีไม่มีวุ่นวายที่มองไปก็เจ เพียงแต่เธอและฉัน มองออกไปที่ถนน ไม่มีรถยนต์ ไม่มีม่านควัน มีแต่เธอและตัวฉัน ช่างเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการ ได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไป